ขณะเดียวกันถ้าไปดูพันธมิตรของคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายณเวลานี้ค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเปิดเผยนะคะว่าอิสราเอลถ้าหากว่าคุณยังคงเดินหน้าเปิดฉากโจมตีฉนวนกาซาและทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์นั้นอิหร่านจะไม่ทนดูอยู่เฉยอีกต่อไปและเราพร้อมเข้าร่วมปฏิบัติการทางการทหารแล้วฝากเตือนไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะว่าถ้าสงครามขยายวงกว้างไปยังภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งหมดฐานทัพอเมริกันในภูมิภาคตะวันออกกลางจะตกเป็นเป้าหมายแรกของการถูกโจมตีอย่างแน่นอนแต่ว่าสหรัฐยืนหยัดให้ความช่วยเหลืออย่างเหนียวแน่นต่อกองทัพของอิสราเอลค่ะอย่างวันนี้มีการรายงานจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะคะว่าได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือสนับสนุนไปยังฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนับตั้งแต่การโจมตีอิสราเอลของกลุ่มฮามาสได้เปิดฉากขึ้นโดยลำแรกค่ะก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford พร้อมด้วยเรือสนับสนุนซึ่งเดินทางถึงทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียบร้อยแล้วเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ฮามาสเปิดฉากโจมตีเข้าใส่อิสราเอลโดยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดของกองทัพสหรัฐลำใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมลูกเรือมากกว่า ห้าพัน นายและบรรทุกเครื่องบินทหารได้มากกว่า เจ็ดสิบห้า ลำส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สองที่สหรัฐส่งไปยังอิสราเอลนั่นก็คือ Dwight Eisenhower โดยคาดว่า Dwight Eisenhower นี้จะใช้เวลา เจ็ด วันในการเดินทางไปถึงอิสราเอลซึ่งบรรทุกเครื่องบินได้มากถึง เก้า ฝูงบินอย่างเช่นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และยานที่มีความสามารถในการปฏิบัติการด้านข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนซึ่งเป็นเรือพลังงานนิวเคลียร์ที่เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และปฏิบัติภารกิจครั้งแรกในช่วงที่กองทัพอิรักบุกคูเวตนอกจากนี้ยังมีลูกเรือหลายพันนายแล้วก็มีการบรรทุกเครื่องบินขับไล่ได้อีกหลายสิบลำ ทำเนียบขาวของสหรัฐยืนยันนะคะว่าเราส่งเรือเหล่านี้ไปเพื่อให้มั่นใจว่าความขัดแย้งนี้จะไม่แผ่ขยายออกไปและพร้อมให้การสนับสนุนทางอากาศเพื่อปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงหากว่าจำเป็นนอกจากนี้สหรัฐเองยังมีฐานทัพหลายแห่งในตะวันออกกลางพร้อมด้วยกองกำลังเครื่องบินรบและเรือรบซึ่งสหรัฐเนี่ยพยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดยั้งไม่ให้กลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาค สหรัฐยืนหยัดเคียงข้างอิสราเอลค่ะขณะเดียวกันถ้าไปดูความเคลื่อนไหวของอิหร่านรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านฮุเซนอาเมียอับดุลลาเฮียนได้เตือนไปยังอิสราเอลว่าถ้าอิสราเอลไม่ยุติการสังหารเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอิหร่านจะไม่ทนนั่งดูเหตุการณ์นี้เฉยอีกต่อไป และหากอิสราเอลไม่โจมตีผลประโยชน์หรือพลเมืองของตนกองกำลังของอิหร่านก็จะไม่เข้าร่วมปฏิบัติการทางการทหารพร้อมเตือนว่าถ้าสงครามยังขยายวงกว้างมากขึ้นฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางจะถูกโจมตีเสียหายหนักที่สุดแน่นอน และถ้าไปดูท่าทีของผู้นำสหรัฐค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตือนไปยังอิหร่านว่าอย่ายกระดับสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้เป็นความขัดแย้งในภูมิภาคและส่วนตัวแล้วเขาเชื่อว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นต้องถูกกำจัดจนสิ้นซากแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องสถาปนารัฐปาเลสไตน์โดยขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าอิหร่านให้ความช่วยเหลือฮามาสในการโจมตีอิสราเอลและขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐยังเตือนอิสราเอลได้ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ถ้าอิสราเอลเลือกที่จะเดินหน้าปฏิบัติการเพื่อยึดครองพื้นที่ฉนวนกาซาทั้งหมดอีกครั้ง
Continue to monitor the situation in Israel very closely. The Vice President and I,
นอกจากนี้ไบเดนค่ะกำลังชั่งน้ำหนัก ถึงการเดินทางเยือน
Security team,
อิสราเอลซึ่งก็นับเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามผลักดันด้านการทูตของสหรัฐหลังแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐพบปะบรรดาผู้นำกลุ่มประเทศอาหรับเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นความขัดแย้งอิสราเอลและกลุ่มฮามาสและความพยายามช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนในฉนวนกาซาโดยบลิงเคนเดินทางไปอิสราเอลอีกครั้งในวันที่
spoke with Prime Minister this morning.
สิบหก ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นการเดินทางเยือนครั้งที่สองแล้วนับตั้งแต่กลุ่มฮามาสได้บุกโจมตีอิสราเอล ด้านประธานาธิบดีมามุดอับบาสผู้นำปาเลสไตน์ค่ะออกมาประณามกลุ่มติดอาวุธฮามาสพร้อมทั้งระบุได้ว่านโยบายและการกระทำของกลุ่มฮามาสไม่ใช่ตัวแทนชาวปาเลสไตน์โดยมีเพียงองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือว่า พี แอล โอ เท่านั้นที่ถือเป็นรัฐบาลอันชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์ซึ่งการออกมาประณามข้างต้นนั้นมีขึ้นจากการที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสได้ลอบโจมตีอิสราเอลอย่างสายฟ้าแลบพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ ขณะที่หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนค่ะก็มีการประณามการกระทำของอิสราเอลที่เกินขอบเขตการป้องกันตนเองแล้วก็เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการลงโทษแบบเหมารวมต่อประชาชนจากเหตุการณ์ตอบโต้กลุ่มฮามาสด้วยการปิดล้อมและระดมยิงจรวดและปืนใหญ่เข้าใส่ผู้คนในฉนวนกาซาซึ่งอิสราเอลนั้นควรรับฟังเสียงเรียกร้องของประชาคมระหว่างประเทศอย่างจริงจัง จีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่านค่ะซึ่งให้การสนับสนุนทั้งกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาและเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนที่ร่วมโจมตีอิสราเอลโดยจีนจะมีการส่งทูตพิเศษ ใจจุนไปเยือนตะวันออกกลางในสัปดาห์นี้เพื่อผลักดันให้เกิดการหยุดยิงและหวังให้มีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นแล้วก็ปีนี้จีนเพิ่งทำหน้าที่เป็นคนกลางในการประสานรอยร้าวระหว่างอดีตศัตรูในภูมิภาคอย่างอิหร่านและซาอุดิอาระเบียค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ